ร้านอาหารหน้าโรงเรียนขึ้นชื่อว่ามีแต่ของอร่อยนะครับ วันนี้มาส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนข้องใจหลายทีแล้วอร่อยไหมไป กินมาดูฮะหมูกรอบทอดใหม่ๆร้อนๆเลย ตามสั่งป้าจ้อน อาหารป่า กบปลาไหลเอาทอดหมูกรอบก็ต้องเอากะเพราหมูกรอบราดข้าวนะครับใส่ไข่เจียวพิเศษไปเลยมา ใส่น้ำซุปกับบักพริกลงไปนะครับให้มันหอม หมูกรอบเป็นตะเสียบไปเลยหมูกรอบบึ๊บลงไปเลย ใส่ซอสซีอิ๊วดำไปฝาเขียวตำไปเอามา รัวครับน้ำมันหอย มีนานใบกะเพราลงไปเลย ยอดเลยครับ อร่อยแซ่บๆริมทางแบบนี้เลยครับ หมูกรอบใหม่ๆตอนเช้าครับ คิวแรกเลย บึ๊บ บึ๊บเรียบร้อย มาครับเพื่อนมากินอาหารเช้าหมูกรอบจานแรกของร้านเลย หอนเลย ลองชิมดูครับ กรอบจัดขนาดเลย